สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งเปิดเกมนะครับ มาไม่ทันนะครับนะ เอา ยิงไปเลย แรงๆ ไปเลยนะครับ เขานำผมไปแล้ว 9 แต้มนะครับ นะ ผมจะสู้เขาได้หรือเปล่าเนาะนะครับนะ เอาเข้าไปนะครับ ตายห่าแล้ว ไปยังไงเนี่ย เบาๆ ก่อนดี เบาๆ ก่อนดี เตะ โอ้โห ชิวๆ นะครับ เอา น้ำเงินเล่นได้นี่หว่า น้ำเงินเล่นได้นี่หว่านะครับ กันสิครัช กันสิครัช เด้งออกมา เออ นั่นแหละ กันไว้ก่อนนะครับ ไม่เจอกันตั้งนานนะครับ บ่พ้อกันตั้งดนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอคนละไลค์ละแชร์นะครับ ขอคนละไลค์ ขอคนละแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะ นั่นไง ไปอีกแล้วนะครับ โอ้ แม่นเว้ยเฮ้ย เจ้านี้แม่นนะครับ พี่มัด แม่นจังเลยพี่ โอ้ ลงไป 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 อย่าจ่อดิ โอ้โห เนาะ จ่อทำไมเพ่ นี่ไง จ่อทำไมเพ่ จ่อผมทำไม นะครับนะ แทงลูกจ่อไว้ก่อนนะเนาะ ใครจะไม่เล่นนะ ลูกจ่อๆ เนี่ย ลูกนี้ใครจะไม่เล่นเรา เล่นก็มาแล้วนะครับ มา คนละไลค์คนละแชร์นะครับ นะ เอาลูกจ่อนี่อีกที เอาลูกจ่อนี่อีกที เผื่อฟลุก นี่ไงฟลุกแล้วเนี่ย ฟลุกแล้วเนี่ย อย่าลืมนะครับ คนละไลค์นะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์ก่อนเด้อนะครับ ในฐานะไม่เจอกันนานนะครับ โอ้ย นั่นไง เห็นไหม ประมาทเกินนะครับ โดนเลยผม เอาว่าไปว่าไป ไม่ว่ากันนะครับ คนเรามีผิดพลาดนะฮะ <coughs> เอาดิเอาดิเอาดำไปเลย เออเอาเลยเอาเลย แต่อย่าแผ่วนะ อย่าแผ่วนะเพ่ ไปอีกนิดดิเอออย่าแผ่วนะเพ่ แผ่ว เล่นลูกนี้ก่อนดิ เพื่อนว่าผมจะลงหรือเปล่า ลองดูโอ้ผมไม่ลงผมก็ กันดีไว้ก่อนนะครับ ถือว่ากันดีเนาะ เมื่อกี้ถ้าผมสกรูเนี่ยผมได้นะ เอาเปลี่ยนได้ไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงพี่ชาย ลองสกรูดูนะครับ ลองสกรูดูนะครับโน่นดำ เป่งๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ต้องปล่อยธรรมชาตินะครับ ตีไปเลยโอ้โหแรงไป น่าจะเล่นดำนะเมื่อกี้เนาะ น้ำเงินก็ได้ครับลองดูนะครับน้ำเงินเนี่ย จะลงให้ผมหรือเปล่านะครับเล่นใจร้อนๆเลยนะครับเบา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  โอ้ เสียดายจัง เบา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 เอาพี่ดำไม่ได้เอาพี่แชมสิครัช ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งนะครับพี่แชมนะครับ ลองเบิ่งนะครับพี่แซมนะโอ้ยแรงไปปะเนี่ยแรงไปปะเนี่ยโอ้โหแรงไปนิดนะครับ ไม่เป็นไร เปลี่ยนหลุมเซ่ ลองเล่นลูกนี้ดู ผมจะลองสกรูดูนะครับ สกรูเบาๆนะครับเอา พี่แชมใหม่ก็ได้นะครับ ผมจะเล่นพี่แชมทำไมอ่ะ ปล่อยไหลนะครับ เลือกเลยนะครับลูกนี้เนาะ เอาไงพี่ เล่นแบบง่ายๆนะครับ พี่แชม พี่แชม พี่แชมได้นะครับพอได้เนาะ โอ้ พี่แชมพี่ดำจะลงดิโอ้ย ไม่ใช่หรอกครับ พอดีแบตผมมันหมดพอดีนะครับ แบตหมด นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะ ในทำคลิป ต่างๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆชาว FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับนะ นั่นไงเขาฟืดแล้วนะครับ ก็ต่อยผมกี่แต้มเนี่ย4แต้มป่ะ58เอา62 4แต้มนะครับ ผมกันเนี่ยกันยังไง ลองดู โอ้ กันไม่เป็นนะครับลุงเนี่ยโอ้โห ผมลืมผมต้องปล่อยเด้ผมจะไปสกรูจะไหมเหรอ นะครับ ติดชิ่งไว้โอ้โหไม่ติดชิ่งเลย เอาไงเนี่ย ไม่ติดชิ่งใช่ไหม ไม่ติดชิ่งใช่ไหมพี่ พี่ไม่ติดชิ่งให้น้องเลยใช่ไหม ก็พี่เหลืองนี่ไงตั้งใหม่ก็ได้นี่ ตั้งใหม่ได้ไหม ไม่ได้แฮะ คนละมุมเนี่ย จะจ่อไว้เลย พอใจนะครับ อาจจะจ่อไว้เลย ไง ทำอะไร เราต้องแฟร์ๆนะ มีน้ำใจนักกีฬาหน่อย อ้าว โอ้โห อุตส่าห์นะเนี่ย กันเนี่ยนะ กันเนี่ยนะ เฮ้ย กันไม่เข้านะ ไม่ได้เล่นนานนะครับ ห่างหายไปโดนนะครับ โอ้ หลังน้ำเงินวะเนี่ย โอ้ ตายห่า เผยเอ้ย คุ้มมะเนี่ย 2 แต้ม คุ้มมะเนี่ย โอ้ ตายแล้ว 2 แต้ม โดนบวกผม 4 แต้มเลย ไม่คุ้มนะครับ ไม่พอสิ 4 แต้มอะ ผมพอที่ไหนเล่า เนี่ยผมจะลองดูนะครับ จะไหลตรงนี้ โอ้โห เอากันดีอีก โอ้โห โคตรกันดีเลย กันไว้เถอะ จะเล่นทำไมเรา โอ้ย ยังจะสู้อีก มันก็จ่อผมนะ เห็นไหม เดี๋ยวจะหาว่าผมแม่นนะครับ เนี่ย เห็นไหม จะหาว่าผมแม่นนะเนี่ย เห็นไหม ลูกมันลอยหมดแล้วนะ เนี่ยผมปล่อยไหลตามเนี่ย เห็นไหม ผมก็ได้ชมพูด้วยนะเนี่ย เนี่ย เออ เฮ้ย อย่า ไหน ผมจะลองเล่นลูกนี้ดู โอ้ย เอา เห็น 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 ก็ผมน่าจะชนะแล้วนะครับ แต้มน่าจะขาด ซ้ำเติมเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ไว้เจอกันนะครับ ใน EP หน้าเด้อนะครับ ดึงลงมาเลย แรงๆ แรงๆ หน่อย แรงๆ หน่อยนะครับ นี่ไง ผมดึงไม่สุดนะครับ เอาปะเนี่ย เอาเลยไหม เอาเลยก็ได้ Yes เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ